แบมทำอะไรครับแบมทำอะไร แบมเดี๋ยวทำอะไรครับ
ก็เล่นเกมดำน้ำไงคะ
แบมมันเล่น
โอ้ยดุ๋ง ถ้ากูรู้ว่ามึงได้ขนาดนี้นะกูไม่ยอมหรอกเมื่อคืนอะ โอ้
ถ้าเมื่อคืนไอ้ดุ่งอยู่กับแบมที่สระว่ายน้ำ แล้วเป็นไงมาไง แบมถึงไปอยู่ท้ายรถเราได้วะ
อุ๊ยแบมขอโทษ ขอโทษจริงแบม
ไม่เป็นไรค่ะตื่นเต้นดี
แต่แบมก็ไม่น่าเล่นงี้ถ้าผมตายไปทำไงอะ
แบมนึกว่าดุ่งชอบแบมจะได้ทำให้บ้าง
โอ้โหวะ
แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ แบมไม่บังคับก็ได้
โอ้ no บังคับเถอะครับจะเล่นให้เต็มที่เลย
งั้นต่อไปตาดุ่งนะ ดุ่งต้องเอามือกดหัวแบมนะ อย่าให้แบมขึ้นมาง่ายๆนะคะ
งอนเหรอทำไมหยุดแล้วล่ะ แบม แบม แบมไปไหนอะ แบมอย่าเพิ่งหยุด แบม แบม แบมแบมไปไหนแบมชิบหายแล้วแบม แบมแบมอย่างนั้นแบบนี้ เฮ้ยแบม แบม แบม แบมแบมปืนแบม ชิบหายแล้วแบม
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD.